สวัสดีค่ะ Anchana นะคะที่ระยองวันนี้เราก็พามาดูนะคะ แปลง ติดริมแม่น้ำประแส ที่นี่อำเภอแกลงนะคะ
สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เรามากับทีมงานบ้านและสวนผลไม้เมืองระยองนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาชม ความอุดมสมบูรณ์ และก็ความสวยงามของแม่น้ำประแสกันนะคะ ยังมีหลากหลายอาชีพให้น่าลงทุนณที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็หรือจะทำหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านจัดสรรก็ได้นะคะ เพราะว่าสะดวกต่อการเดินทางหลายๆอย่างเลย ปากน้ำประแสนะคะ ก็เป็นเมืองเก่าของ ชาวอำเภอแกลงนะคะ ที่นี่ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มีจุดเช็คอินมากมายเลย อาทิเช่นนะคะ ทุ่งโปรงทอง จะเป็นทุ่งโปรงทองที่สวยงามมากอยู่ติดกับทะเลนะคะ แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็อยู่ติดกับเรือรบประแสนะคะ และนี่ก็เป็นวิถีชุมชนนะคะ เลี้ยงหอยนางรม
แล้วแปลง10 ไร่อยู่ตรงนี้ นี่
บรรยากาศสุดยอดที่สุดแล้ว นี่คือของดีเมืองแกลง โอ้ยน้ำกว้างประมาณ200 เมตรได้ สุดยอด ท่านที่ไม่เคยมาใช้บริการ นาดมได้นะครับ บริการ
ลางแล้วไอ้เรารู้แล้ว ระหว่างปลากุเลากับปลากระพง
นาดมก็จะพาล่องเรือนะครับ เป็นเที่ยว
อ๋อนุสะพาน
น้ำที่บ้านอะไรคล้ายๆเงี้ยจะเอาเบ็ดไปผูกตามไม้อย่างเงี้ยแล้วก็เช้าก็มาเก็บก็จะได้ปลาตัวใหญ่ สุดยอดครับเมืองแกลงไม่มีอะไรสุดยอดกว่านี้อีกแล้ว เชิญนะครับทุกท่าน มาซื้อที่ซื้อทางแล้วก็มาอยู่บน ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ รับรองได้ว่า สุดยอดเนี่ยบรรยากาศยามเย็นเห็นไหมครับเนี่ย เขียวชอุ่ม เนี่ย บรรยากาศธรรมชาติ ตรงนี้เป็นที่แหล่งเป็นแหล่ง ที่อยู่ของพวก สัตว์น้ำขนาดเล็กครับ พวกปูหอยปูปลาอยู่ใต้นี้แหละ ตามชายเลน
แหล่งอาชีพของผู้คนโซนนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายอาชีพนะคะ มีคาเฟ่ที่เป็นจุดเช็คอินนะคะ U Forest Cafe ทุ่งโปรงทองอยู่ติดกับเรือรบประแสนะคะ และที่ดินโซนนี้นะคะก็มีโฮมสเตย์มีร้านอาหารอีกหลายแห่งเลยนะคะ ที่น่ามาพักผ่อนมากๆเลย และนี่ก็คืออาหารการกินวิถีชีวิตของคนชุมชนลุ่มน้ำประแสนะคะ เป็นอาหารที่หามาได้เองจากธรรมชาติค่ะ ฝากติดตามเพจ Anchana ที่ดินระยองด้วยนะคะ เราจะนำมุมสวยๆ และที่ดินแปลงสวยของจังหวัดระยอง มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ